นี่สำหรับนะประวัตินะคะของดร.เศรษฐพุฒิสุทธิวาทนฤพุฒิเนี่ย
อืม
จบการศึกษานะจากปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์เกียรตินิยมสูงสุด
อืม
จากนะ Swarthmore College ที่สหรัฐอเมริกา
อืม
และก็ปริญญาโทค่ะรวมไปถึงปริญญาเอกด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเยล
โอ้เยลด้วยโอ้โห
ของสหรัฐอเมริกาค่ะ และขณะที่นะด้านการทำงานเริ่มทำงานปี
อืม
2529 ค่ะในสายงานนักวิเคราะห์ธุรกิจที่ McKinsey ที่นิวยอร์กในสหรัฐอเมริกาหลังจากนั้นทำงานกับ
อ๋อ
World Bank
อืม
ในฐานะนักเศรษฐศาสตร์อาวุโส
อืม
ปี 35 ถึงปี 41 แล้วก็เว้นไปช่วงหนึ่งแล้วกลับมาทำที่แบงก์ชาติอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่แบงก์โลกธนาคารโลก
อืม
ที่ World Bank นะอีกครั้งหนึ่งปี 44 ถึง 47 รวมทำงานที่ World Bank เนี่ย 10 ปี จะมีการเว้นระยะไปช่วงหนึ่งคือช่วงต้มยำกุ้งนะ
อืม
แล้วก็เนี่ยกลับไปรับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการร่วมสถาบันวิจัยนโยบายการคลังกระทรวงการคลังในช่วงต้มยำกุ้งกลับมาทำงานในเมืองไทย
อืม
แล้วค่อยกลับไปทำงานที่
อ๋อ
World Bank อีกครั้งหนึ่ง และหลังจากนั้นนะทางดร.เศรษฐพุฒิเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยแบบเต็มตัวปี 48 ปี
อืม
48 ถึงปี 50 มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปี 50 ถึงปี
อ๋อ
51 เป็นกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดและอนุกรรมการจัดการลงทุนกองทุนบำเหน็จบำนาญค่ะก็คือกบข.
อืม
และปี 51 ถึงปี 52 เป็นกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนไทยพาณิชย์จำกัดปี 52 ถึงปี 54 เป็นผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ และก็เป็น Chief Economist ของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดและพอปี 54 ถึงปี 55 เนี่ยเป็นกรรมการธนาคารทหารไทยจำกัดปี 55 ถึงปี 60 เป็นประธานกรรมการบริหารสถาบันอนาคตไทยศึกษาค่ะแล้วก็ปี 54 ถึงมกราคม 61 เป็นกรรมการบริษัทและกรรมการผู้จัดการบริษัท The Advisor จำกัด นี่แหละก็ถือว่าคือดร.เศรษฐพุฒิเนี่ยนะคะตอนนี้ก็เป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนที่
อืม
21 เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ทำงานทั้งในและต่างประเทศนี่แหละค่ะก็เป็น
อืม
คุณเศรษฐพุฒิที่มี ประวัติที่ไม่ธรรมดาคนหนึ่งอ่ะ
โอ้โห จบเยลนี่ก็เนาะอืม โอ้โหแต่อยากรู้ตอนเด็กอ่ะเรียนประถมมัธยมที่ไหน <laughs> อะไรมีไหม
เออว่าไปคงเรียนต่างประเทศอ่ะพ่อเป็นทูตไง
เออ เออใช่ใช่เออ
ก็คงเรียนต่างประเทศคงไม่ได้เรียนที่เมืองไทยแต่ว่าภาษาไทยชัดเจนมากเลยนะ
อืม
ไม่ได้แบบมีสำเนียงแบบฝรั่งเลยแม้แต่น้อยอ่ะ
ใช่ อืม หน้าตาก็ออกไทยนะเข้มเข้ม
ใช่ออกแขกๆหน่อยเนอะ
แขกเออต้องดูอ่ะต้นตระกูลอาจจะแบบ
คุณโอวาทชื่อเหมือนคุ้นๆนะ ซึ่งคำพูดนะคะที่หลายคนเนี่ย ได้รับแชร์กันมาจากมันจะเป็นช่วงหนึ่งของข่าวของไทย PBS เห็นไหมมันจะเป็นโอ้โหแล้วแชร์กันให้ว่อนมาก
อ๋อของคุณเศรษฐพุฒิใช่ไหมอ่า
ใช่ใช่คำพูดนะคือคำพูดในวันนั้นนะคะที่ทำให้หลายคนเนี่ยได้ทราบถึงความในใจอ่ะเหมือนเป็นการเปิดใจอย่างหนึ่งเลยนะกับคำพูดของทางตัวของคุณเศรษฐพุฒิเนี่ยก็คือวันนั้นที่รับมอบเนี่ยนะคะ
อืม อ่า
รับมอบทองนะคะคือทองเนี่ยเป็นทองที่จะนำไป เอาไว้ในทุนสำรองเงินตราซึ่งทางหลวงตามหาบัวเนี่ยเคยมอบให้รอบหนึ่ง
ใช่
จนกระทั่งทำให้ฐานะทางด้านการคลังของเราเนี่ยทองเนี่ยโอ้โห
โอ้ตอนนั้นปีไหนแล้วนานมากแล้วเออ
ก็ช่วงเกิดวิกฤตนั่นแหละ
เออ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 ใช่
ก็ช่วงต้มยำกุ้งนี่แหละ
เออเออใช่โหทองเยอะมาก
แล้วก็เนี่ยหลวงตา ก็นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่นำเอาทองเนี่ยเข้าไปไว้ในทุนสำรองเงินตราของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะก็งวดนี้หลวงปู่คลาดนะคะหลวงปู่คลาดได้เป็นคน
อืม
ไปมอบเนี่ยนะไปมอบ
อ๋อเป็นศิษย์หลวงตาบัวด้วยใช่ไหมสายหลวงตาบัว
ใช่ใช่ใช่เป็นศิษย์ของหลวงตามหาบัวแล้วก็เป็นความตั้งใจของหลวงตามหาบัวนี่แหละ
อืม อืม
ทองคำที่นำไปมอบเนี่ยนะคะ 13,117.339 กิโลกรัมถ้าจะคิดเงินเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยคือ10ล้านกว่าดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห โอ้โห คิดเป็น โอ้โห
มันมีเศษนะขี้เกียจจำ
เออเออเออ
และปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยท่านก็เลยได้พูดเปิดใจคือคุณเศรษฐพุฒิผู้ว่าแบงก์ชาตินะโอ้โหแล้วก็หลายคนก็จะได้ยินคำพูดคำจาของท่านนะคะที่ท่านบอกว่าเขาจะตัดเป็นบางช่วงอะนะบอกว่าผมมารับตำแหน่งเนี่ยมา3
อืม อืม
ปีครึ่งและพวกเราเนี่ย แบงก์ชาติเจออะไรที่หนักหน่วงมาพอสมควร
อืม
อันหนึ่งที่ช่วยเรามากก็คือเราได้รับกำลังใจที่มหาศาลได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ทั้งหลายแล้วก็รวมไปถึงลูกศิษย์และญาติโยม
อืม
ผมได้รับดอกไม้จากประชาชนและก็ญาติโยมเนี่ย ผมไม่คิดเลยว่าผมอ่ะจะเป็นคนที่มีบุญขนาดนี้
อืม
ที่ได้รับกำลังใจจากทุกท่านและผมจะไม่ลืมมัน และผมว่าเนี่ยมันจะช่วยให้เราธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะ
อืม
ได้เหมือนกับเป็นการเตือนสติเราอะว่าหน้าที่ของเราเนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ และก็สำคัญ และผมก็เตือนตัวเองตลอดเวลาด้วยว่ารัฐบาลเนี่ยมาแล้วก็ไป ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมาแล้วก็ไปแต่สถาบัน องค์กรอย่างธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยต้องอยู่และต้องอยู่ได้อย่างเข้มแข็ง
อืม
นั่นคือหมายความว่า ฉันไม่สนน่ะ
อืม
<laughs> คือคุณจะอะไรก็ตามฉันก็ยังมีหลักของฉันอยู่อ่ะ
ใช่หลักการก็ต้องเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยถ้าแบบโอ้โหอะทำตามการเมืองหมดมันก็ไม่มีหลักประกันอะไรนะ
ใช่
อืมมันต้องเอาสถานะทางการเงินของประเทศแล้วก็การวิเคราะห์ที่เป็นมืออาชีพจริงๆเป็นหลัก
ใช่แล้ว
อืม
เนี่ยก็เลยเป็นที่มาเนี่ยนะคะที่เมื่อวานเนี้ยที่ทางตัวของคุณนุ้งอิงพูดเนี่ยนะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคุณอุ๊งอิ๊งนะรวมไปถึงตัวท่านนายกด้วยอย่างคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะคะจะพูดเอาไว้บอกว่าเนี่ย กฎหมายเนี่ยพยายามจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอิสระจากรัฐบาลคือไม่ต้องการคืออยากจะให้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะไปบงการได้ชี้นำได้ว่าคุณจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้แต่ว่าจุดนี้คือนุ้งอิงบอกว่ามันเป็นปัญหาและเป็นอุปสรรคที่สำคัญมากเลยในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศเพราะว่านโยบายเนี่ยทางด้านการคลังเนี่ยถูกใช้แค่เพียงด้านเดียวมาโดยตลอดและมันก็ทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีหนี้สูงมากขึ้นและสูงเพิ่มมากขึ้นทุกปีจากการตั้งงบประมาณที่ขาดดุลคือท่านนโยบายการเงินที่บริหารโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ยอมเข้าใจและไม่ยอมให้ความร่วมมือเนี่ยประเทศเราจะไม่มีทางลดเพดานหนี้ได้เลย
อืม
แต่ว่า500,000 ล้านที่ลงไปเนี่ยแหละมันจะยิ่งทำให้เพิ่มหนี้ก็ไปเพิ่มมากขึ้น
อืม โอ้โหแชร์กันเต็มไปหมดเลย
ท่านนายกก็พูดด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ก็ถูกพูดถึงเท่าไหร่
อืมอืม
เมื่อวานนี้นะในงานของพรรคเพื่อไทยเนี่ยท่านนายกก็พูดเอาไว้บอกว่าตอนนี้ปัญหาใหญ่ที่เราเนี่ยกำลังเจอในระหว่างการลงพื้นที่ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของหนี้สินคือถ้าเราไม่มาอยู่ตรงนี้ก็คงไม่มีใครเนี่ยไปพูดกับผู้ว่าแบงก์ชาติหรอก
อืม
ให้ลดดอกเบี้ย ท่านเนี่ยยึดความเป็นอิสระเป็นหลัก แต่ว่าพูดแล้วเนี่ยว่าความเป็นอิสระเนี่ยแต่ไม่ได้อิสระจากความทุกข์ของประชาชน ก็พูดไปด้วยวาจาสุภาพในฐานะผู้ใหญ่ที่พูดคุยกันถ้าท่านทำก็ถือว่าดีแต่ถ้าไม่ทำเรารัฐบาลก็ต้องหาวิธีอื่นอ่ะนี่ก็เป็นคำพูดหนึ่งที่ท่านนายกไปพูดเอาไว้ในงานของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้
อืม อืม
ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็กลายเป็นนะเหมือนนโยบายหลักนโยบายหนึ่งอ่ะที่จะต้องอัดแล้วก็โจมตีไปที่แบงก์ชาติไปแล้ว
อืม อืมคือถ้าพูดอีกมุมหนึ่งมันเหมือนกับว่าเออเหมือนออกตัวไว้ก่อนว่าไอ้ที่ทำอะไรไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้เพราะติ
ใช่
ดตรงนี้ เอออันนี้เขาก็เหมือนออกตัวไว้ก่อนนะเนาะ
เหมือนโยนความผิดไปให้แบงก์ชาติอะว่าอย่างนั้นอะเนี่ยคือตัวปัญหา
<laughs> เออ
มันก็เลยทำให้เศรษฐกิจมันติดติดขัดขัดมีปัญหาทุกวันนี้มีหนี้มีสินซึ่งจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับแบงก์ชาติเลยนะ
เออโอ้โหเนี่ย
นี่มาดูนะที่ทวิตนะของคุณสุทธิชัยหยุ่นน่ะฟังคำแถลงอุ้งอิงในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยวันนี้ต้องหาคนเขียนสคริปต์ทันทีเป็นภารกิจด่วนของทุกคนต้องหาคนเขียนสคริปต์ให้คุณนุ้งอิงแต่ว่าไปแล้วคือถ้าเกิดว่าเขียนสคริปต์มายังไงอ่ะคือถ้าคนที่จะพูดอ่ะคือคุณก็ต้องกลั่นกรองอีกทีนึงเนาะ
เออ <chuckles> เออ พวกทีม ไหนใครเขียนนะ ใช่คือไออันเนี้ยควรให้นายกพูด เพราะว่านายกอ่ะเขาก็อ่ะเป็นนักธุรกิจมาอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะภาพเขายังไม่ชัดในเรื่องของการเงินการคลังอะไรอย่างงี้เนาะที่จะพูดแบบนี้
อืม อืม อืมอืม อืม อืมอืม
แต่ว่าควรจะให้นายกพูดอันเนี้ยแต่ว่าพอเป็นคุณอุ๊งอิ๊งพูดมันก็เลยดูอาจจะไม่ค่อยเข้ากับคุณอุ๊งอิ๊งเท่าไหร่
อืม อืม นี่คุณสุทธิชัยบอกเลยนะบอกว่าเขียนแบบนี้หวังดีแต่ประสงค์ร้าย
เอ๊ะใครมีใครวางยาบ้าง
เพราะ เพราะคนในตำแหน่งเนี้ยเป็นแคนดิเดตนายกด้วยเนี่ยคือจะปล่อยถ้อยคำเหล่านี้ออกมาเนี่ยมันทำลายตัวเอง
ฮะ
และทำลายตัวเองทำไม ตีความได้ว่าไม่รู้เรื่องที่พูดหรือพูดไปโดยที่ไม่เข้าใจความหมายที่พูด ไม่ว่าเป็นอย่างไหนเสียหายสำหรับคนที่เสนอตัวมาเป็นผู้นำประเทศ
อืม
โอ้แต่จริง
นี่ไงเขาเลยอาจจะขอเวลาอีก4
ลำบากอะคุณอุ๊งอิ๊ง
ปี
<laughs> ก็เลยมีการปล่อยข่าวนี้ออกมาหรือเปล่า
เออแต่อันเนี้ยมันออกมาสักสองสัปดาห์แล้วนะ2-3 สัปดาห์แล้วบอกว่าคุณหญิงพจมานอีกแล้วอ่ะคุณหญิงพจมานบอกว่าเออเดี๋ยวเลี้ยงลูกให้โตก่อนนะค่อยๆคืออาจจะแบบห่วงห่วงห่วงลูกแหละว่าโหดูปัญหามันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืมอืม อืม อืม อืม
แล้วก็อาจจะต้องรอดู
เนี่ยรอดูว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะออกมาชี้แจงในประเด็นนี้ว่ายังไงด้วยเนาะ
เออ
เออเพราะมันส่งผลกระทบกับตัวของคุณอุ๊งอิ๊งไม่น้อยนะ
หรือเขาอาจจะใช้เทคนิคก็ปล่อยให้เงียบๆไปแต่สงสัยจะเงียบกว่าจะเงียบเนี่ยยากน่าจะเป็นเดือนอะ <laughs> เรื่องนี้เพราะว่านะมันก็เป็นประเด็นอยู่พอสมควรนะฮะโอ้โห
อืม อืม
นี่
ก็บรรดาพวกทีมเศรษฐกิจนะโว้ยนี่อย่างคุณเจริญสุขเนี่ยก็ออกมาขึ้นเลยโค้ดคำพูดเลยแกเป็นหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจของไทยรัฐไงเออแกก็จะเอามาขึ้นเลยโค้ดคำพูดของคุณอุ๊งอิ๊งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ เออ
นี่กำลังนั่งดูในลงทุนแมน
เออแต่แปลกเราไม่รู้ว่านักข่าวสายเศรษฐกิจนี่เขามีประจำแบงก์ชาติไหมหรือว่าก็เป็น
มีมี
อ๋อเออมันก็ต้องมีเนาะแต่แปลก
มี มีนักข่าวประจำแบงก์ชาติ
เออแต่แปลกตรงที่ว่าข่าวหรือคำพูดของท่านผู้ว่าที่ต่อ
อืม
คือไม่ได้ออกหลายสื่ออะมีแต่
อืม
ของไทยพีใช่ไหมแล้วก็ไปแชร์ต่อกันอย่างนั้นไงจริงๆมันควรจะต้องมีหลายสื่อไง
เออเออเอออืม
อืม
ไม่เคยคงไม่มีใครไปทำข่าวเอานี้ดีกว่าคือมาเห็นข่าวเนี่ยตอนช่วงเย็นๆค่ำๆแล้วของวันนั้นนะวันที่มีการมอบกันอะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วข่าวที่นำเสนอในสื่อก็จะเป็นอีกวันหนึ่งเลย เออคือไม่ค่อยมีใครเพราะว่า
อ๋อ อาจจะนัก
คนที่ทำข่าวประจำอยู่แบงก์ชาตินี่น้อยมากนะ
คืออาจจะมีน้อยหรือไม่ก็
จำได้ว่าเคยเข้าไปทำข่าวในแบงก์ชาติตอนสมัยตอนอยู่ AFP อ่ะเออเข้าไปแต่ว่าวันนั้นพอดีคนที่เขาทำหน้าที่คือน้อยนะนักข่าวน้อยอ่ะที่จะตามอยู่ที่แบงก์ชาติอ่ะ
เหรอ อ๋อ เรียกว่า บางทีอะนักข่าวเศรษฐกิจอะเขาต้องวิ่งหลายที่ไงพี่เขาไม่ใช่อาจจะไม่ได้ประจำแบงก์ชาติอย่างเดียว
อืม อืม อืมเออเออเออ
เออเพราะฉะนั้นบางทีก็อาจจะมีอาจจะใช้ข่าวแจกหรือเปล่า
มียังจำได้เลยใครวะ จำได้ไม่มีคนหนึ่งอ่ะใครอ่ะแฟนของน้องนักข่าวอะไรกันเมืองที่อยู่ไทยรัฐอ่ะเออมีอยู่ที่ประจำแบงก์ชาติอืม
แต่มันต้องมีแหละต้องมีแบบที่เฝ้าอยู่อย่างเงี้ยเออมันต้องมีอ่ะ เพราะว่าถือว่าเป็น center สำคัญเลยด้านเศรษฐกิจ
ตอนนี้ด้วย
เออ
<laughs> เพราะว่าโดนโจมตีอยู่
เออ
อืม
โอ้
เออ
อ่ะดูรอดูการแก้เกม
รอ ดูกันไปรอดูกันไปว่าจะยังไง
รอดูการแก้เกมของทางพรรคเพื่อไทย
แต่ว่าไปอ่ะเรื่องนี้คือไม่จบง่ายหรอกเพราะมันยังมีการโจมตีอยู่อย่างต่อเนื่องคิดดูนี่อยู่มาไม่กี่เดือน นี่10 เดือนแล้วเหรอ
ยังเข้าเดือนที่8
ฮะ
เข้าเดือนที่8
อืม
ที่เขาบอกว่า10 เดือนหมายถึงว่าภายใน10
อืม
เดือนที่เขาจะทำนู่นทำนี่ให้
อืมอืม เออเนี่ยพออ่ะเข้าเดือนที่8พอเข้าเดือนที่8ปุ๊บ เนี่ยคือช่วงตลอดเวลาที่ผ่านมาคือคุณโจมตีแบงก์ชาติตลอดเลยนะ
นี่มัน10 เดือนแล้วเหรอนายกมาเป็นสิงหา
นับดิ
รัฐบาลกันยา
กันยาตุลาพฤศจิกา
ยังดิเพิ่งเข้าเดือนที่ 7 เอง
ธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
7 8
เข้า8 8 เดือนแต่คุณก็โจมตีแบงก์ชาติมาตลอด8 เดือนเนี่ยเป็นข่าวมาตลอดอ่ะ
ก็ที่บอกไงว่าคุณเศรษฐาบอกว่าเคยเปรยไว้วันที่เจอเรียกคุณเศรษฐพุฒิมาพบที่ทำเนียบแล้วบอกว่าอ่ะเดี๋ยววันหลังจะไปกินกาแฟที่แบงก์ชาติ เดี๋ยวสักเดือนละครั้งหรือ2 เดือนครั้งแต่จากนั้นมาก็ยังไม่เคยมีเลยก็ไม่แน่นะเดี๋ยวอาจจะเอาเหตุนี้มาเดี๋ยวนายกก็อาจจะแก้เกมให้หรือเปล่า เดี๋ยวนายกอาจจะแก้เกมให้คุณอุ๊งอิ๊งหรือว่าทางพรรคเพื่อไทยก็ได้
แต่สรุปแล้วทีวีวันนี้มีข่าวของ ไทยพีอย่างเดียวเนาะ คลิปที่ออกมาก็แชร์จากไทยพีอย่างเดียว อ่ะ เราไปเรื่องอื่น
ไปเรื่องนี้เลยก็เป็นผลพวงจากเพื่อไทยเมื่อวานนี้แหละโอ้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เมื่อปรากฏ
เรื่องอะไร
น้องชายธรรมนัสไง คือแต่ว่าอันนี้มันมองได้สองมุมนะอ่ะคือเขาเปิดตัวใช่ไหม
ไม่แต่ว่า
ให้น้องคือบางคนก็มองว่าให้น้องไปก่อนไปอยู่เพื่อไทย
ไม่แล้วลองไหมเหมือนว่าคือคุณผู้ฟังลองคิดดูนะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐแต่ให้น้องชายตัวเอง ไปลงสมัครพรรคเพื่อไทยอ่ะมันตลกไหมอ่ะ
แล้วอ่ะแล้วถึงเวลาสมมุติเลือกตั้งอ่ะแน่นอนว่าระดับท้องถิ่นก็ต้องช่วยกันแล้วจะช่วยพรรคไหนอ่ะ แล้วช่วยพี่ชายตัวเอง
ก็คงไม่ส่งลงไง
อ๋อเพราะว่าชนกันใช่
จะไปส่งลงทำไมเรา
ต้องหลบต้องหลบ
ก็เนี่ยก็ไม่ส่งลงก็ให้เนี่ยพรรคเพื่อไทยส่งไปแล้วคุณก็ไปเชียร์พรรคเพื่อไทย แล้วมันตลกไหมล่ะ
ใช่เนี่ยแหละแต่แหล่งข่าวที่อยู่กับร้อยเอกธรรมนัสเขาบอกว่ายืนยันว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่ไปเพื่อไทยนะแต่ว่าส่งน้องไปก็คือเพื่อให้การเมืองท้องถิ่นเหมือน
ตอนนี้ไงตอนนี้ไม่ไป
ไม่เขาบอกคืออย่างที่เคยเล่าไงว่าเดี๋ยวพอช่วงใกล้ๆเลือกตั้งอ่ะเขาจะแยกพรรคไปเองคือเขามีพรรคอยู่แล้วแต่เราไม่รู้ว่าเขามีพรรคใหม่อะไรหรือเปล่าคือเขาจะแยกไปเลยก็คือเป็นเหมือนพรรคเขาก็จะเป็นพรรคสักสสสัก10 คนเอาไว้เป็นอำนาจการต่อรองดีกว่าไปรวมอยู่ในพรรคเพื่อไทยใช่ไหมเพื่อไทยมันแบบโอ้โหหลายมุ้งหลายกวนเหลือเกินเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าพอดีเมื่อวานทางน้องนักข่าวเขาก็มองว่าเฮ้ยส่งน้องมาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวตัวพี่เนี่ยคงจะมาในไม่ช้าคือมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะว่าวันหนึ่งเขาอาจจะไปอยู่กับเพื่อไทยก็ได้แต่ว่าข่าวที่ออกมาจากคนใกล้ชิดเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะอยู่พลังประชารัฐไปก่อนแต่อย่างที่บอกไงวันก่อนที่คุยกับบิ๊กป๊อตพลตำรวจเอก พัชรวาทเนี่ยจะบอกว่า
<chuckles> จำลืมชื่อ
นึกชื่อเรียกแต่ป๊อต
<chuckles>
นั่นแหละก็บอกเลยว่า คือลุงป้อมอ่ะก็คือจะเป็นยาวเลยอย่างที่ลุงป้อมเคยบอกว่าเป็นยันตาย <laughs> เพราะฉะนั้น
อืม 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 อืม
พลร้อยเอกธรรมนัสก็คงโอ้โหรอจะรอไหวเหรอพลเอกประวิตรอย่างน้อยแกก็อยู่อีก10
อืม
กว่าปีนะ
แต่ก็อย่าลืมไงว่าคือตอนนี้ถึงแม้ว่าบิ๊กป้อมอ่ะจะเป็นหัวหน้าพรรคนะแต่บทบาทและอำนาจ
แต่ power อ่ะ ใช
ของทางร้อย่เอกธรรมนัสดูจะแบบเหมือนคลุมตัวบิ๊กป้อมไปเรียบร้อยแล้วอะ
ใช่แต่ว่า
ดูได้จากการตั้งรัฐมนตรีงวดเนี้ย
ใช่แต่ด้วยความที่ว่าบิ๊กป้อมอ่ะก็คือไม่ยอมถอยไงคือแกก็เหมือนจะหาอะไรทำอ่ะก็เหมือนกับทำไมไม่ลาออก
อืม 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 อืม
<laughs> จากสสปาร์ตี้ลิสต์อ่ะ
เออ
คือแกก็จะต้องแบบคือด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกว่าบิ๊กป้อมอ่ะเขาเป็นการเมืองมาตั้งแต่เขาเป็นทหารหนุ่มๆอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็เหมือนเขาต้องอยู่ตรงนี้อ่ะจนกว่าเขาจะไม่ไหวเดินไม่ไหว
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยร้อยธรรมนัสเองถ้ารออยู่พรรคพลังประชารัฐแล้วยังไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคอ่ะ
เออ อืม
ก็อาจจะแยกไปตั้งพรรคไปอยู่พรรค
อืม
แยกพรรคเองก็ได้แต่ก็ไม่แน่ก็อาจจะเป็นการต่อรองก็ได้ว่าเนี่ยมีแผนที่จะแยกพรรคนะให้ลุงป้อมรู้ว่าไม่งั้นถ้าไม่หลีกทางให้เดี๋ยวจะแยกไปพรรคอื่นนะแล้วใครจะสานต่อพลังประชารัฐ
อืม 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 อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องรอดูเหมือนกันว่าอาจจะเป็น3แผนของร้อยเอกธรรมนัสนะฮะ
อืม
โอ้โหแต่เมื่อวานฮือฮามากทุกคนเห็นคุณไรนะอัคราใช่ไหม
ใช่ เออคืองงไม่คือทุกคนคือไม่คือมันงงอะว่าเฮ้ย
น้องว่า
คือพี่ชายเป็นเลขาธิการพรรคแต่น้องชายไปลงอีกพรรคการเมืองหนึ่ง แล้วทำไมพี่ชายไม่ให้ไปลงพรรคพลังประชารัฐเออมันแปลกใจอะ
มันก็เป็นการสะท้อนได้ว่าเหมือนกับว่าร้อยเอกธรรมนัสก็คงจะ
เออ อืม
ไม่หนึ่งอาจจะมองได้ว่าไม่อยู่กับพลังประชารัฐไปยาวหรอก
คือมันเป็นการส่งสัญญาณอะว่ากันตรงๆอะเออมันการส่งสัญญาณว่าเอ้ยนี่คือคุณกำลังจะไปพรรคเพื่อไทยแล้วใช่ไหม
สัญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ หนึ่งไปพรรคเพื่อไทยกับสองคือไม่อยู่กับพลังประชารัฐแล้วแต่จะไปไหนไม่รู้ประมาณนั้นเพราะว่ามันก็มีข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยให้มีทีมงานเตรียม
อืม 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 คืออยากรู้เหมือนกันนะว่าบิ๊กป้อมว่าไงเนาะ เรื่องเนี้ย
โทรเดโทรเด
เพราะ โอ้ เพราะว่าเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าตอนช่วงบทบาทการตั้งครมอ่ะคุณผู้ฟังก็เคยมาเล่าให้ฟังอยู่เรื่องของคุณอรรถกรเนี่ยซึ่งจริงคุณอรรถกรเนี่ยคือบิ๊กป้อมไม่ได้อยากจะได้ตัวคุณอรรถกรเนี่ยเข้ามาเป็นรัฐมนตรีบิ๊กป้อมถึงได้เสนอชื่อสสของกำแพงเพชรใช่ไหม
ใช่ ใช่ ผลอำนวยอนันต์
คุณอำนวยอะไรอะไร
อนันต์ผลอำนวย
อะไรนั่นน่ะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณชัยวุฒิ
ใช่
ซึ่งทีเนี้ยทางด้านของตัวคุณอนันต์รู้สึกจะมีปัญหาเรื่องของคดีความเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่อยู่ในปปชอยู่
เออเออเออใช่วันนั้นก็เลยทำให้ อ่ะบิ๊กป้อมก็ฟังเพราะนั้นก็เอาคุณชัยวุฒิสิแต่ทีเนี้ยคุณชัยวุฒิก็รู้กันอยู่นะกับทางร้อยเอกธรรมนัสก็ไม่ถูกกันเพราะนั้นยังไงเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสเขาไม่เอาคุณชัยวุฒิอยู่แล้ว
แล้วอย่างหนึ่ง ใช่แล้วปรากฏว่าเขาให้เหตุผลว่าคุณชัยวุฒิอ่ะเคยขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะเคยต่อต้านเขาอยู่พันธมิตรมาเหรอเอ้ยเขาอยู่กปปสเหรอ
อืม อืม คุณชัยวุฒิไม่ได้อยู่กับปปส
เขาอยู่ไหนเขาบอกว่า
ไม่ได้เคยไปเคลื่อนไหวกับกปปสด้วย
เค
แต่ว่าเนี่ยมันเป็นเหตุผลแต่ไปเป็นเหตุผลของร้อยเอกธรรมนัสที่เอามาอ้างไงว่า
ยไปประท้วง อ๋อ เขาบอกว่า
ว่าเนี่ยนะไม่สามารถที่จะเข้ามาอยู่กับเข้ามาเป็นรัฐมนตรีได้
เราก็งงว่าคุณชัยวุฒิเคยไปประท้วงสมัยนายกยิ่งลักษณ์
อืม อืม ไม่เป็นไม่
เราก็เอ๊ะมันนึกไม่ออกว่าตอนไหนเอออาจจะเป็นเหตุผลนะ <laughs> โดยที่แบบ
ไม่มี อืม เป็นเหตุผลไง ว่าเป็นเหตุผลใช้เพื่อที่จะไม่ให้คุณชัยวุฒิเนี่ยเข้ามาเป็นรัฐมนตรี
เออ อ๋อ
คือเห็นไหมอะไรนะที่ตอนช่วงคุณอรรถกรอ่ะวันที่เปิดตัวคุณอรรถกรอ่ะ
อ่า
แล้วร้อยเอกธรรมนัสใช้คำว่าอะไรนะ ผมเหมือนผมอะไรมากับมืออ่ะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่เออน้องเบนซ์เนี่ยน้องเบนซ์
เออเออ ใช่ไหม เหมือนขุนมากับมืออะไรสักอย่างไม่ใช่คำนี้เออเออ
เออแต่ประมาณว่าฟังแล้วก็คือว่าเหมือนเลี้ยงชงมาเออ
เออ เอ อ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้มองได้เลยว่าเฮ้ยอำนาจของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในมือของร้อยเอกธรรมนัสเพียงแต่ว่ามีภาพแค่เป็นเลขาธิการพรรคไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคเท่านั้นเอง
อืม
คือบิ๊กป้อมอะตอนนี้อำนาจก็ในพรรคในแทบจะไม่มีแล้วอะ
ใช่โอ้ก็เห็นเวลาเราไม่ได้ไปทำข่าวพรรคนะแต่ว่าดูจากคลิปที่พรรคเขาส่งเนี่ยโอ้โหคือเวลาร้อยธรรมนัสมาเนี่ยพลเอกประวิตร
อืม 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 อืม
แบบคือแบบหน้ายิ้มแล้วแบบ
อืม เออเออเออ
love มากอ่ะแบบแสดงถึงความ
เออเออเออ
love มากอ่ะ
อ้าวก็ love มากมานานแล้วไง
เอ
<laughs> ตั้งแต่เริ่มต้นนะ
อ love มากกว่าลุงตู่อีก
เออเอาแน่นอนอืม
<laughs> สมัยก่อนนะใช่ไหม love จนแบบโอ้โห
เออ
เนี่ยแหละ love มากแบบหน้าตาแบบ
คือว่าไปอ่ะคือบิ๊กป้อมไม่ได้ love มากคนเดียวนะสำหรับเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสอ่ะคุณทักษิณก็คง
อ่ะ อ่ะ
love มากเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> อ่ะแล้วพูดถึงใจแล้วก็แบบคือทำอะไรให้แบบเคลื่อนไหวอะไรคือทุกอย่างนี่ต้องคนนี้อืม
เออ ใช่ คือร้อยสามารถทำให้ได้หมดทั้งบนดินใต้ดินอวกาศคือสั่งอะไรทำได้หมดไงเอออันนี้ก็เลยทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยชอบ
อืม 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 อืม
เออ
เออนะ ไหนจะอุ้ยว่าไปนี่ทำบุญไว้ด้วยเลยนะบิ๊กป้อมเอ่ยใช่ไหม
มีแต่คนรัก
คุณทักษิณคุณเศรษฐา
เออ
นะ
มีแต่คนรัก
คุณเศรษฐานี่ขนาดวันที่ประชุมเรียกรัฐมนตรีใหม่มาร้อยเอกธรรมนัสยังไปด้วยเลยเห็นปะ
เออ
เออเกี่ยวอะไรกับเขาอะ
<laughs> เขาเป็นรัฐมนตรีเกียรติยศประจำแหละเวลามีแขกต่างประเทศมาเขาจะเชิญร้อยเอกธรรมนัสมาร่วมต้อนรับด้วยเสมอ
เออเออ เออเออ อืม ตอนนี้คุมกระทรวงแบบเสร็จเด็ดขาดแล้วเพราะนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรนะเออ
เออเป็นกระทรวงอิสระไปแล้วเขาเรียกว่ากระทรวงของร้อยเอกธรรมนัสเลยทั้งกระทรวงอืม
อืม อืมอืม ไม่น่าเชื่อเนาะจากรัฐบาลก่อนที่แบบร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเจอแต่ปัญหาเนาะแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เป็นโอ้โหตัวปัญหาสำหรับร้อยเอกธรรมนัสเลยอะที่ทิมตำอุ้ยเอาประวัตินู่นนี่มาขุดมาถึงวันนี้โอ้โห
อืม อืม เอาแหมพี่อะไรก็เปลี่ยนได้มันรัฐบาลผสมข้ามขั้ว
นะ เขาถึงว่าไงบอกว่าดวงคนนะเวลามันลงก็ลงเวลาขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นนะเห็นนะ
อืมอืม
โอ้โหตอนนี้มีแต่อำนาจมีแต่อะไรแบบ
แต่ขึ้นมันต้องขึ้นให้ตลอดด้วยนะเดี๋ยวไม่ให้ขึ้นขึ้นลงลงไม่รู้จะลงเมื่อไหร่เดี๋ยวอย่าดวงแบบบิ๊กโจ๊กนะขึ้นขึ้น
อืม เอาเอาละเอาละ
ลง <laughs>
อย่านะบิ๊กโจ๊กเขาก็ยังหวังอยู่ว่าเขาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นผบตรนะยังเหลือเวลาตั้งเท่าไหร่ 7 ปีเอออืม
เออเขา เหลืออีกหลายปีไง เอออีก 7 ปีใช่
อืม
โอ้โห
เดี๋ยวรอนี่ไงเดี๋ยวทางคณะกรรมการชุดของท่านนายกเนี่ยจะออกมาแถลงละ เกี่ยวกับเรื่องคดีความของบิ๊กต่ออ่ะอืม
อ๋อที่สามคนมีท่านปลัดชิงใช่ไหมแล้วใครอีกนะวินัยทองสองแล้วใครอีกคนนะ
อืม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  อืม
จำไม่ได้เออนั่นแหละ
อีกคนหนึ่งรู้สึกจะมาจากไหนอะอัยการหรือไงเนี่ยใช่ไหม
เออจำชื่อไม่ได้
อัยการ
นั่นแหละ
อ่ะ
แล้วก็ปปชก็รับเรื่องไอ้นี่แล้วด้วยก็คือที่ฟ้องว่าเรื่องการแต่งตั้งผบตรอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเหรอ
เออของคุณเศรษฐา
เออใครไปร้องอ่ะจำไม่ได้
ก็โจ๊กนี่แหละมั้งหรือใครไปร้อง
อ๋อเหรอบิ๊กโจ๊กไปร้องเหรอ
เออใช่ร้องว่าการแต่งตั้ง
อ๋อ อืมอืม
ท่านต่อศักดิ์ไง
อืมอืม
จนมีนักข่าวไปถามว่าเอ้าตั้งนานแล้วทำไมไม่ร้องทำไมเพิ่งมาร้องตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 นอกเหนือจากพรรค พลังประชารัฐที่มีปัญหานะพรรครวมไทยสร้างชาติเองก็มีปัญหานะ
เออได้ข่าวกุนกรวนไหน
โอ้
ไหนเล่ามาสิ
ย คือตอนนี้พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยต้องบอกนะว่าคือภาพข้างนอกเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้ไง
เออ
แต่โอ้โหคือกลิ่นมันแรงมากต้องบอกเลยว่ากลิ่นมันแรงมาก
โอ้แล้วคุณ
คือตอนนี้ผู้อำนวยการพรรคก็โดนเปลี่ยนเห็นปะ
เปลี่ยนเป็นเสหิแล้ว
ใช่คือผู้อำนวยการพรรคคนเก่าเนี่ยคือเป็นคนสนิทของนายทุนพรรคเลย
อืม
ที่มาจับวางเอาไว้อะ
พี่แซ ม
เออ
ขึ้นไปเป็นเขาให้เป็นรองหัวหน้าพรรคอะรองหัวหน้าพรรคก็ไม่มีบทบาทอะไรมาก
อืม ไม่คุณออย
อ๋อออยอีกคนนึงออยในเขาเป็นทุนพรรค
เออ เออก็เนี่ยคนสนิทของนายทุนพรรคไงเออเนี่ยคือถูกจับวางเอาไว้เลยเออ
อ่า อ๋อ
เนี่ยก็โดนย้ายไงเราก็ให้ไสหิเนี่ยมาแทน
เออ ใช่ใช่เอออันนั้นคนละตำแหน่งเพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนหลายหลายอัน
อืม อืม เออ